CHULALAKKUL
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กันกับ
ก็อีดอกนี้
episode สองนะคะ วันนี้เรามีคนขับรถมานะคะ
เพราะว่า
เช้ามาก
แต่มีมีอันนี้
ตอนนี้ชีกำลัง หมุนอยู่
รถนั่นไงรถ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับซอสนะคะ episode สองแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่ Beautrium นะคะ วันนี้งานก็จะจัดอยู่หน้า Beautrium เลยเห็นไหมเอ่ยคะ ป้ายใหญ่ใหญ่โตมากเนอะ เออแล้วก็จะอยู่กันหน้าบูธตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ ยังไงคะแม่วันนี้เล่าสิ
วันนี้นะคะมาสอนแต่งหน้านะคะฟิกเนี่ยเอ่อฟิกซี่เมคอัพนะคะร่วมกับทางซีคอนนะคะกับแบรนด์เครื่องสำอางเอ่อแบรนด์น้ำหอมแบรนด์น้ำหอมอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> มึงกูต้องพูด วันนี้นะคะฟิกซี่เมคอัพก็ร่วมกับทางซีคอนนะคะตามที่รูปเลยแล้วก็ร่วมกับแบรนด์ Essence Perfume นะคะสอนแต่งหน้า หาผู้ผู้ก็คือสอนแต่งหน้าหาผู้เนี่ยอยากให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ย เออรู้จักการแต่งหน้าแล้วก็หาผู้เพราะผู้หญิงบางคนก็จะกลัวการศัลยกรรมมากฉีดหน้าสักเม็ดเนี่ยยังไม่กล้าฉีดเลยเราก็เลยจะต้องมาเรียนแต่งหน้ากันเพื่อให้เอ่อมีความ มีความสวยโดดเด่นแล้ววันนี้ก็ได้น้องซอสนะคะ มาเป็นแบบให้เราด้วยนะคะ
แต่งหน้าหาผู้แล้วมีเทคนิคยังไงแต่งหน้าหาผู้อะ
เทคนิค คือจริงๆแล้วอะเทคนิคยังไงต้องถามซอสเพราะว่า <laughs> เพราะว่าซอสผู้เยอะมากเลยนะคะ
งงมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวทีนะคะ ระหว่างที่รองานเริ่มเนี่ยซอสก็มาเดินที่นี่เลยค่ะ Beautrium นะคะมาเดินช้อปปิ้งนิดนึงเรามาดูกันดีกว่าว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง ตัวไหนบ้างแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะว่าที่ปัดคิ้วของซอสเนี่ยซอสใช้อะไร วันนี้เราจะมาไขเคล็ดลับนะคะและที่ปัดคิ้วที่ซอสใช้นั้นคือคือเกรดนะคะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนั่นเองก็คือตัวนี้เลย นี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะเป็นที่ปัดคิ้วนะคะมีเฉดให้เลือกสี่เฉดนะคะ เป็นที่ปัดคิ้วแบบ ทรี ดี เนาะซอสใช้ตัวนี้นะคะ เลิศมาก คิ้วตั้ง
นะคะตอนนี้ช็อปเลยค่ะเซลห้าร้อยบาทนะคะแล้วเดี๋ยวไปเวิร์กช็อปแต่งหน้าฟรีนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าที่ Beautrium เนี่ย มีทั้งหมด หลากหลายแบรนด์มาก อย่างเช่นตอนนี้นะคะซอสอยู่ที่นี่เอ็น
นะคะ
วาย เอ Cosmetic นะคะ
การแต่งหน้า
โปรโมชั่นเนี่ยอยากจะบอกว่าเยอะแยะมากมายเหลือเกินแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
คือมีต่างๆมากมายนะคะ นะคะคอร์สแต่งหน้ามูลค่าสูงมากๆวันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียค่าตัวนะคะ
อุ๊ยซึ่งตัวซอสเองนะคะก็จะเป็นคนที่ใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วเนี่ยซึ่งลิปสติกของเขาเนี่ย
นี่ซื้อ ห้าร้อยบาทจับจองพื้นที่
อยากจะบอกว่าติด matte ทนนานมาก
เซตนี้ ฟรีอีกนะคะ
โซนนี้เลยค่ะ
มีเครื่องสำอางให้เลยอีกหนึ่งเซต่เต็มๆนะคะแล้วก็มีน้ำหอม
นี เอออันนี้คือสีโปรดของซอสนะคะ
ให้เลยด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆในงานนี้ค่ะ
วันนี้ซอสทาสีนี้ค่ะ
อยากจะจับจองพื้นที่ตรงไหนนะคะใครซื้อคุณภห้าร้อยบาทแล้วก็
สวยไหม สีนี้สวยนะ
จับจองพื้นที่กันด้านหน้าได้เลยนะคะ ส่วนการแต่งหน้า นะคะจากไม่ได้เพราะว่าตอนนี้
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะที่ Beautrium
ได้แสดงความยินดีด้วย นะคะแล้วก็
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะยังไงต้องรีบมาเลยนะคะที่ Beautrium ทุกสาขาค่ะ
งานของนะคะองค์กรชั้นนำต่างๆมากมายหลายแบรนด์ต่างๆให้ประทับใจ
You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky.
เดี๋ยวเราจะขึ้นบนเวทีแล้วนะคะ ในแคมเปญวันนี้แต่งหน้าหาคู่จุดจุดจุดผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Turn nothing to something. My comeback on one hundred. Let's talk it, more action. You just go see see coming. I just keep elevating. No losses, just upgrading. My lessons make blessings. I turn that into money. They gotta never settle. This view is so much better. I'm chilling, I'm winning, like on another level. Oh, you can talk all you want. See me as a prayer, nothing I'm afraid of, and I can have it all. Five, four, three, two, one. Let go. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy.
กลัวนะคะ นี่ขนาดนางแบบเนี่ยนะคะ ยังไม่กลัวเลยดูดิ อ้าตาสู้มากนะคะ เสร็จปุ๊บใช้นิ้วแท็บอย่างนี้หนึ่งปึ๊บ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  มองท่านผู้ชมค่ะ สวยไหม เห็นไหมง่ายปะ หรือต้องใช้สีตาแบบสามสี ซื้อไปเลยห้าตลับ ใช้สีเดียว ถูกปะเนี่ยไปซื้อเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับ Everyday Look วันนี้จากคุณ Fixie Makeup และเทคนิคง่ายๆนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม อี พี ที่สามเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวซอสต้องขอตัวไปเรียนแต่งหน้ากับคุณ Fixie Makeup ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ